สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่กันวัด ประดู่ฉิมพีนะครับผมเดี๋ยวก็ มาดูนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผม ขึ้นมาบนศาลา นี่ด้านในศาลานะครับ ก็กราบไหว้พระพุทธรูปกันก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบาตรน้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ ก็จะมีพระ สมเด็จนะครับผมดัง หลายรุ่นเลย มีองค์พระพุทธรูปนะครับ ด้านในก็จะเป็น องค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ข้างในก็จะเป็นนี่นะนี่รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะ วันนี้วันอาทิตย์ก็คนเยอะหน่อยนะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นพระ สังฆชัยนะครับ รัตนมหาลาภนะ พระลำค่าของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่เลย อยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้ใส่พระธาตุของปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับด้านในเลย เดี๋ยวก็จะเป็นบริเวณด้านในตัววัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวัตถุมงคล ด้านล่างกันนะครับผมนี่ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะกับ รัชกาลที่เก้านะครับผม ด้านนู้นก็จะเป็นที่เห็นหลวงพ่อใหญ่ๆนั่นก็เป็น วัด ภาษีเจริญนะครับผม หลวงพ่อสดนะครับด้านโน้นนะครับ ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับเดินมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเมตรนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับก็เป็น ที่บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่จะอยู่ด้านในนี้นะครับนี่ นี่เลย เดี๋ยวเขาพาไปชมด้านในกันนิดนึงนะครับนะ ว่าจะมีรุ่นไหนเหลือบ้างนะครับ เปิด แปดโมงถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ก็จะเป็นรูป หล่อ หลวงปู่โต๊ะ รุ่นเฮงเฮงเฮง มีหลายราคาเลยมีแปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ เป็นล็อกเก็ต ส่วนด้านบนก็สามพันห้านะครับพันสอง แล้วปิดตาด้านบนนั้นก็ สองพันนะครับ
ห้าร้อยกับพันแตกต่างกันยังไงครับ
นี่เลย
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นรุ่นเฮงเฮงเฮงครับ เฮงรุ่นเฮงเฮงเฮงนะครับมีล็อกเก็ตนะครับเฮงหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ก็เป็น รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี สามร้อยห้าสิบ หลวงปู่โต๊ะ ปีหกหนึ่งนะครับกล่องสีส้มสามร้อยห้าสิบ นี่รุ่นย้อนยุค สองห้าหกศูนย์ สี่ร้อยนะครับเป็นล็อกเก็ต มีให้เลือกหลายรุ่นเลย ครับ ด้านบนกล่องสีน้ำเงินนะกล่องใหญ่ๆก็จะเป็นที่ระลึก หนึ่งร้อยแปดปีนะครับปีสามแปด นี่ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ ปีห้าเจ็ด นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับแปดร้อย
ขอดูสีชมพูหน่อยได้ไหมครับสีชมพูรุ่นไหนนะครับ อันนี้ปีสามแปดกับเป็นคู่ทองคำ
อันนี้เป็นพระปิดตานะครับผมปีสอง สี่หรือสองห้านะครับมองไม่ชัดนะครับนี่ ห้าร้อยบาท ปีสามห้าเจ็ดร้อยพันห้า ที่ระลึกร้อยแปดปี ห้าร้อยบาท หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีห้าร้อยนะด้านใน นะครับ ก็พามารับชมกันนะครับสำหรับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหลวงพ่อโต๊ะนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นที่ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับผมด้านขวานี่ก็ เป็น โบสถ์นะครับผมนะครับสำหรับไป เคารพบูชานะครับหลวงปู่โต๊ะได้ทางด้านบนนะครับผมนะครับ ใครมีโอกาสได้มากรุงเทพก็เรียนเชิญเลยนะครับผมที่วัดประดู่ฉิมพี นะครับผมอยู่ใกล้ๆวัด ปากน้ำ ปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมนะ นี่แหละผมก็พามาอัปเดตวัตถุมงคลกันนะครับผมสำหรับ วัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะพระปิดตานะครับผมนะครับที่โด่งดังนะครับผมนะ นะครับตอนนี้ก็ราคายังไม่แรงนะครับประมาณห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยประมาณพันหนึ่งประมาณนี้นะครับผมนะครับ ใครที่มีกำลังเก็บก็สามารถเก็บได้นะครับผมนะครับ นี่เลยนะครับก็พามาชมกันนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะครับ ในการหาวัตถุมงคลนะครับผมในการ ไปเที่ยวที่วัดนะครับผมนะครับพามาชมกันนะครับผมก็ฝากกันกดติดตามกันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม นะครับถ้ามี ก็ครั้งหน้านะฮะ ได้ มา หรือว่าได้ไปที่วัดไหนก็จะพามาให้รับชมกันแบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ